สวัสดีครับ ก็มาพบกับพ่อครัวหัวช่างอีกเช่นเคยนะครับ ก็ <coughs> หลังจากที่ทำกับข้าวให้แฟนไปทำงานเสร็จก็เดี๋ยวช่างสุภณก็จะมาทำกับข้าวกินที่บ้านนะครับ ก็อุปกรณ์วัสดุวัสดุที่เตรียมก็มีต้นหอมพริกตะไคร้นะครับ แล้วก็มีใบแมงลักนะครับนี่แล้วก็มีผักนะครับ เป็นผักชีลาวแล้วก็เห็ด แล้วก็ผักกาดนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับ ผักช่างสุภณหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม <coughs> ช่างสุภณจะชอบทานผักนะครับ ก็เลยใส่ผักเยอะหน่อย ส่วนเนื้อเมื่อวานบอกให้แฟนซื้อเนื้อวัวมาให้หน่อย จะทำแกงอ่อม ก็ไปซื้อเนื้อวัวแบบนี้มา กี่แพ็คเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซื้อมาห้าแพ็คนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ครับ ก็ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวครับ ให้น้ำมันข้นนะครับ ใส่ลงไปตอนที่น้ำเย็นอยู่นะครับ ใส่ช้อนเดียวพอ คนนะครับ คนให้เข้ากันจนทั่วนะครับ ตอนที่น้ำเย็นนะครับ ถ้าน้ำร้อนแล้วเราใส่ลงไปแล้วคนมันเป็นก้อนนะครับ แป้งข้าวเหนียว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ น้ำขาวๆขุ่นๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำปลาร้านะครับ ก็เทลงไปเลยปึ๊บนิดนึงอีกนิดนึงพอใส่พริกต้นหอมตะไคร้เข้าไปนะครับปึ๊บใส่ลงไปเลย ความเปรี้ยวต้องมีนะครับ แกงอ่อมสูตรพ่อครัวหัวช่างเองนะครับ สูตรช่างสุภณเอง มะขามเปียกไปนิดนึง ใส่ผงชูรสลงไป ใส่ ผงปรุงรสลงไปนะครับ เปิดเครื่องได้เลย ใส่เห็ดลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเห็ด มันจะนานสุกนะครับ ส่วนผักเราจะใส่ทีหลังสุดนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อลงไปนะครับ ก็ได้วัตถุดิบเป็นเนื้อ วัว สันนอก จากออสเตรเลียนะครับ ห้าแพ็คด้วยกัน เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เป็นชิ้นๆ เดี๋ยว แยกทีละแผ่นนะครับ มีแผ่น ซับ ด้วยนะครับ เขาใส่แผ่นซับด้วย ก็ตกใจช่างสุพลนึกว่าอะไร จริงๆมันก็เป็นแผ่นซับนี่แหละครับ มันอาจจะคล้ายๆบางอย่าง แต่เราอย่าไปคิดภาพครับ อย่าไปคิดภาพตาม เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ชิ้นใหญ่แบบนี้เลย แต่พอใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันหดตัวครับ ชิ้นก็จะเล็ก สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ทั้งหมด จะมีแพ็คละสี่ชิ้นนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับเนื้อพอ เอาลงใส่ในหม้อแกงก็มันจะหดตัวนะครับ จากแผ่นใหญ่ๆก็จะเหลือประมาณนี้ นะครับ เหลือชิ้นประมาณนี้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มข้นแล้วนะครับ น้ำที่หม้อแกงเริ่มข้นแล้ว เราก็ จะใส่ผักลงไปนะครับ เราจะเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่ผักลงไปเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยว คนให้เข้ากันนะครับ แกงอ่อมจะ <coughs> มีความขลุกขลิกนะครับ น้ำจะไม่ค่อยเยอะ มากเท่าไหร่นะครับ น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ น่ากินเลยทีเดียวนะครับ ก็ที่ช่างสุพลทำคลิปเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะครับ ทำไมไม่มีคลิป ทำแอร์ล้างแอร์ซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์นะครับ ก็เพราะว่า รถช่างสุพลเนี่ยเอาไปเข้าศูนย์นะครับ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่บางส่วน แล้วก็ทำสีใหม่บางส่วนนะครับ รถโดนชน ก็ประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับ ช่างสุพลก็จะเริ่มรับงานได้ตามปกตินะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ อยากใช้บริการก็ เดี๋ยวช่างสุพลจะรีบเข้าไปให้บริการนะครับ วันที่สี่ที่ห้าก็จะเริ่มให้บริการได้ตามปกตินะครับ ลูกค้าก็โทรมาจองคิว แทบจะทุกวันนะครับ ก็ช่างสุพลก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ ภูมิใจที่ ผลงานของช่างสุพลเองทำให้ลูกค้า อยากจะใช้บริการนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ลูกค้า ยังเป็นลูกค้าเก่าและใช้บริการช่างสุพลเรื่อยมา ก็ดีใจครับ ก็ช่างสุพลก็จะ มุ่งมั่นพัฒนางานบริการทั้งด้านการใช้น้ำยา การลงน้ำยา การทำความสะอาด การล้างแอร์ให้สะอาด ทำความสะอาดพื้นที่ปฏิบัติงาน <coughs> งาน ด้านต่างๆก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ยังคงเป็นลูกค้าประจำของช่างสุพลอย่างเหนียวแน่นมา ตลอดนะครับ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ เราจะใส่ใบแมงลักลงไปนะครับ ใส่ใบแมงลักลงไปเลย คนไม่เข้ากันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวมาทานข้าวกับช่างสุภณด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ